สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อาร์ตก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาอยู่ในช่องของ Art Love Tree นะครับอาร์ตคนรักต้นไม้นะครับ วันนี้อาร์ตก็มีต้นไม้มานำเสนออีกหนึ่งต้นเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่มีความชื่นชอบนะครับ เกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับต่างๆนะครับ วันนี้อาร์ตก็ได้นำต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆ แล้วก็ พาเพื่อนๆนะครับ มาบอกวิธีการปลูกด้วยนะครับสำหรับต้นไม้ต้นนี้นะครับ คือต้นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทุกคน นี่นะครับสำหรับต้นไม้ต้นนี้นะครับเขามีชื่อว่าโอพันเทียทูน่านะครับก็คือโอพันเทียทูน่าหนามทองนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับเขาก็จะอยู่ในตระกูลของ พิกกี้แพรนะครับก็คือเป็นโอพันเทียที่สามารถทาน ผลได้ทานใบทานแพ็คได้นะครับ แต่ในการที่เราจะเอาไปรับประทานนะครับ เราก็จะต้องเอาหนามของเขานะครับออกไปก่อนนะครับ ดูลักษณะใบของเขานะครับ ใบของเขาค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยใบของเขาใหญ่มากเลยนะครับ แล้วก็เขาค่อนข้างที่จะมีหนามค่อนข้างแข็งแรงนะครับสำหรับตุ่มหนามของเขาก็อยู่ที่บริเวณแพ็คของเขานะครับ หนามของเขาจะเป็นสีทองนะครับ ออกเป็นสีเหลืองๆนะครับ สำหรับโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับ ก็จะอยู่ในตระกูลของกระบองเพชรอยู่ในตระกูลของไม้อวบน้ำนะครับสำหรับสายพันธุ์ของเจ้าโอพันเทียนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับกระบองเพชรก็จะสามารถที่จะ รู้นะครับว่าโอพันเทียเนี่ยมีหลายสายพันธุ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น โอพันเทียเสมานะครับโอพันเทียเสมาด่างโอพันเทียโมนาคันธาโอพันเทีย แล้วก็โอพันเทียทูน่าหนามทอง ซึ่งอาร์ตกำลังจะ แนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักนะครับ แล้วก็จะมีโอพันเทียคอนโซเล่ด้วยนะครับ ซึ่งสายพันธุ์ของโอพันเทียนี่นะครับค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ตอนนี้นะครับคนที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับการปลูกกระบองเพชรนี่นะครับ ก็หันมานิยมในการปลูกเจ้าโอพันเทียนะครับ ซึ่งเจ้าโอพันเทียนี่นะครับสามารถที่จะปลูกง่ายนะครับ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะครับ ซึ่งเขาเป็นไม้อวบน้ำก็วิธีการดูแลก็จะเหมือนกับการดูแลของเจ้ากระบองเพชรนะครับ บางคนเขาก็จะเอาเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับ ไปปลูกที่บริเวณ ริมรั้วนะครับ หรือปลูกเป็นแนวรั้วเลยก็ได้นะครับ เนื่องจากเจ้าโอพันเทียนี้นะครับเขาจะมีหนามค่อนข้างที่จะ แข็งแรงนะครับ มีหนามค่อนข้างที่จะโหดพอสมควรนะครับสำหรับคนไหนที่มีความชื่นชอบเกี่ยวกับไม้หนามนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเอาไปปลูกริมรั้วนี่นะครับ ก็จะป้องกันในเรื่องของสัตว์ที่จะเข้ามาที่บริเวณบ้านของเรานะครับ ป้องกัน ขโมยขโจรต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนไม่มี ไม่มีสตุ้งสตังที่จะทำรั้วนะครับเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนี่ก็เป็นอีก ต้นหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะไปปลูกเป็นแนวรั้วได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถปลูกเป็นไม้ประดับได้แต่ในการปลูกนั้นอาร์ตขอ เตือนนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่มีเด็กเล็กตัวน้อยๆนะครับก็ควรที่จะระมัดระวังปลูกในสถานที่ที่ไม่เกิดอันตรายนะครับที่ เด็กไม่เข้าไปถึงหรือแม้กระทั่งสัตว์เลี้ยงต่างๆที่จะทำให้เกิดอันตรายกับเขานะครับหรือถ้าเกิดว่าบ้านไหนที่มี ลูกเด็กเล็กแดงนะครับก็อย่าเพิ่งปลูกก็เป็นการที่จะดีที่สุดนะครับเนื่องจากหนามของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าไปสัมผัสหนามของเขานะครับอาจเชื่อว่าก็จะเจ็บปวด มากพอสมควรเพราะว่าหนามของเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้นะครับอาร์ตก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับพาท่านผู้ชมทุกคนไปดูวิธีการปลูกเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนะครับไปกันเลยครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเลื่อนกล้องสักนิดนึงนะครับ วันนี้เราอัดแบบสดๆเลยนะครับท่านผู้ชม สำหรับอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์ในการปลูกนะครับ ก็จะเป็นดินปลูกนะครับดินปลูกสำหรับเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับก็จะเป็นดินปลูกทั่วๆไปเหมือนที่เราปลูกเจ้ากระบองเพชรนะครับก็คือดินร่วน1ส่วนผสมกับทรายหยาบ1ส่วนนะครับดินร่วนนี้เราก็สามารถที่จะเอาดินที่บ้านของเราก็ได้นะครับดินร่วนที่อยู่ตามบ้านของเราหรือถ้าเราไม่มีนะครับเราก็สามารถที่จะไปหาซื้อได้ตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับแล้วก็เอามาผสมกับทรายหยาบ1ส่วนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเนื่องจากทรายหยาบนะครับก็จะเป็น วัสดุที่ทำให้ น้ำนะครับระบายได้ดีด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้ดินร่วนด้วยนะครับ เราก็คลุกเคล้าเข้ากันแบบนี้เลยนะครับ ทรายหยาบผสมกับดินร่วนนะครับในอัตราส่วน1:1นั่นเองนะครับผม สำหรับช่วงนี้นะครับก็ถือซะว่าเราหากิจกรรมทำแล้วก็ชมคลิปการปลูกเจ้าโอพันเทียไปเพลินๆนะครับ เนื่องจากเราจะต้องหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่ที่บ้านนะครับเพื่อนๆทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยการปลูกต้นไม้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้ พักผ่อนได้มีกิจกรรมทำในแต่ละวันนะครับ พอเราคลุกเคล้าระหว่าง ทรายกับ ดินร่วน เข้าด้วยกันแบบนี้แล้ว นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องนำมา เป็นส่วนประกอบในการที่จะปลูกเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับ ก็คือนี่เลยนะครับกระถางนะครับซึ่งเป็นกระถางดำหรือถ้าเกิดว่าคนไหนนะครับมีสวนกระบองเพชรอยู่แล้วเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับก็สามารถที่จะเอาไปลงในสวนได้เลยนะครับปลูกลงไปในสวนกระบองเพชร ของท่านผู้ชมได้เลยนะครับเนื่องจากถ้าเกิดว่าเราปลูกลงดินนะครับเขาก็จะมีการเจริญเติบโตที่ดีกว่าที่เขาอยู่ในกระถางเนื่องจากเขาจะได้รับสารอาหาร ที่ดีกว่าที่เขาจะอยู่ในกระถางเห็นไหมครับเพื่อนๆเราถูกเขานิดเดียวนะครับหนามของเขาก็ เนี่ย มา ติดกับมือเราเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะ ปลูกไม้หนามนะครับเราก็จะต้องมีความระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับทางที่ดีถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะปลูกไม้หนามแบบนี้นะครับ ก็จะต้อง สวมถุงมือจะเป็นการดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ พอเราคลุกเคล้า ดินนะครับพร้อมที่จะปลูกโอพันเทียทูน่าหนามทองแล้วนะครับเราก็อุปกรณ์สำคัญที่สุดก็คือกากมะพร้าว นะครับซึ่งกากมะพร้าวนี่นะครับก็ มีส่วนช่วยในเรื่องของการช่วยให้ดินนะครับไม่ ไหลออกนอกกระถางซึ่งกระถางของเรานะครับจะมีรูที่ก้นกระถางนั่นเองนะครับกระถางจะมีรูที่ก้นกระถางแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใส่ดินเข้าไปนะครับดินอาจจะรั่วออกนอกกระถางแบบนี้นะครับแล้วก็เจ้ากากมะพร้าวนี่ก็ยังช่วยให้ดินไม่แน่นด้วยนะครับจะทำให้ดินระบายน้ำได้ดีด้วยนะครับเราก็ใส่กากมะพร้าวลงไปเลยนะครับกากมะพร้าวก็หาซื้อได้ตาม ร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับอาร์ตแนะนำให้ซื้อเป็นกระสอบนะครับเนื่องจากถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นกระสอบเนี่ยเราจะคุ้มมากๆเลยที่เราจะนำเอามาใช้ได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่หมดง่ายด้วยเพราะว่ากระสอบหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะใช้จนลืมเลยนะครับท่านผู้ชม แต่สำหรับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนไม่มีตังที่จะซื้อเป็นกระสอบก็ เขาก็มีแบ่งขายเหมือนกันนะครับเขาจะแบ่งขาย ถุงละ20 บาทนะครับเพื่อนๆแต่ว่าอาจคิดว่าถ้าเกิดว่าซื้อถุงละ20 บาทนั้นมันก็ไม่ค่อยคุ้มเนื่องจากก็ได้น้อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อเป็นกระสอบนะครับเราก็จะใช้ได้นานแล้วก็คุ้มด้วยแล้วก็เราเอากาบมะพร้าวใส่เข้าไปแบบนี้นะครับทุกคนหลังจากนั้นเราก็เอาดินที่เราผสมนะครับก็คือดินร่วนปนทรายนะครับ ก็ ใส่ไปที่กระถางเลยนะครับเพื่อนๆ สำหรับดินปลูกของเราเนี่ยนะครับเป็นดินส่วนผสมของ ที่บ้านเองนะครับ ก็คิดได้ทดลองในเรื่องของการปลูกกระบองเพชรแล้วก็ได้ทดลองในเรื่องของการปลูกโอพันเทียมา หลายครั้งแล้วนะครับก็มีความรู้สึกว่าดินที่อาร์ตได้ผสมไปแบบนี้เนี่ย นะครับสามารถปลูกต้นไม้แล้วก็ เจริญเติบโตแล้วก็งอกรากได้เกือบทุกต้นเลยนะครับ เกือบ 100% เลยนะครับก็จะมีบางต้นบ้างแหละที่เราปลูกแล้วอาจจะไม่งอกบ้างอาจจะไม่ขึ้นบ้างนะครับเนื่องจากการดูแลของเราอาจจะ ดูแลเขาได้ไม่เต็มที่นะครับ ปลูกแล้วอาจจะลืมดูแลลืมรดน้ำลืมดูบ้างนะครับก็จะทำให้เจ้าโอพันเทียหรือว่าต้นไม้ที่เราปลูกไปนั้นอาจจะ ไม่เจริญเติบโตแล้วก็อาจจะเสียอาจจะเน่าบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปลูกต้นไม้นะครับเราก็ ไม่ต้องซีเรียสว่าเขาจะงอกหรือไม่งอกนะครับก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเขางอกก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับเราแต่ถ้าเราปลูกแล้วเขาไม่งอก นะครับเขาไม่เจริญเติบโตเขาไม่งอกก็ถือว่า เป็นประสบการณ์ให้กับเราเช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถที่จะไปหาข้อมูลเอ๊ะทำไมเราปลูกไปแล้วมันไม่เจริญเติบโตเอ๊ะทำไมเราปลูกไปแล้วรากเขาไม่งอกเนี่ยนะครับมันก็เป็นประสบการณ์ทำให้เราได้ไปหาความรู้หา ประสบการณ์ให้กับเรานะครับไปค้นคว้าหาความรู้วิธีการใหม่ๆที่จะทำให้เราได้ นำมาพัฒนาในการปลูกต้นไม้นะครับสำหรับคนที่มีความชื่นชอบในการปลูกต้นไม้นะครับหลังจากเราใส่ดินเข้าไปแบบนี้แล้วนะครับ เราก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปเลยนะครับก็คือปุ๋ยออสโมโคสนะครับซึ่งตอนนี้เป็นที่นิยมมากเลยนะครับที่จะนำมา เป็นสารอาหารสำหรับต้นไม้ของเรานะครับเนื่องจากปุ๋ยออสโมโคสนี้นะครับเป็นปุ๋ยที่ละลายช้าแล้วก็ใช้แล้วก็ไม่เปลืองนะครับ สำหรับปุ๋ยออสโมโคสตัวนี้นะครับอาจจะใช้สูตร 13 13 13 นะครับก็คือเขาจะมีสารอาหารเกี่ยวกับโพแทสเซียมนะครับไนโตรเจนฟอสฟอรัสนะครับอัตราส่วน 13% นะครับ ทุกตัวเลยนะครับจะช่วยในเรื่องของการเร่งรากเร่งดอกเร่งการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับเหมาะสำหรับการที่จะนำมาปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะครับทุกคนสำหรับปุ๋ยออสโมโคสนะครับหลังจากเราใส่ ปุ๋ยใส่ ดินเข้าไปแบบนี้แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับลงกระถางเลยนะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะครับในการที่จะไป จับเขานะครับ แล้วก็เราก็ต้องค่อยๆนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานำร่องก่อนนะครับ เนื่องจากใส่ดินเยอะจนเกินไปก็เลยแบบ ใส่เข้าไปไม่ได้นะครับนำร่องเขานิดนึงนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับกระถางนะครับอาร์ตก็จะเอากระถางที่ประมาณ7นิ้ว นะครับเนื่องจากเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับเขาค่อนข้างที่จะ มีขนาดและหรือว่ามีแพ็คค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องใช้ กระถางที่ค่อนข้างกว้างสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะ เพิ่มพื้นที่ให้กับเขาได้ มีสารอาหารเพื่อที่จะไปหล่อเลี้ยง ต้นของเขาได้อย่างเต็มที่นะครับทุกคน เสร็จแล้วเราก็ใส่ดินเข้าไป อีกนะครับก็ไม่ต้องฝังเข้าไปลึกนะครับทุกคน เนื่องจากถ้าเกิดว่าเราฝังเข้าไปลึก นะครับ อาจจะส่งผลต่อ แพ็คของเขานะครับแพ็คของเขาก็อาจจะ เน่าหรือเสียได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะปลูกเจ้าต้นโอพันเทีย หรือกระบองเพชรทั่วไปนั้นนะครับไม่ต้องฝังเข้าไปลึกนะครับเดี๋ยวรากของเขาเวลาเขา งอกรากออกมานะครับรากของเขาก็จะหยั่งลึกลงไปในกระถางของเราได้อย่าง เต็มที่เลยนะครับทุกคน สำหรับ การดูแลนะครับ ในขณะที่เราปลูก เขาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราดูแลเขานะครับเราก็ไม่ต้องไปรดน้ำทุกวันนะครับเนื่องจาก เจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับเขาเป็นไม้อวบน้ำนะครับลักษณะของไม้อวบน้ำนั้นนะครับเป็นต้นไม้ที่มีความชอบน้ำนะครับแต่เขาไม่ชอบน้ำขังนะครับถ้าเกิดว่าน้ำขังนี่ก็จะทำให้ลำต้นของเขาเนี่ยอาจจะเน่าได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ในการ ปลูกในการดูแลเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับเราจะต้อง ไม่ต้องไปรดน้ำเขาทุกวันนะครับอาจจะอาทิตย์หนึ่งหรือเราดูไปแล้วดิน มันแห้งก็ค่อยรดนะครับแต่ถ้าดินยังมีความเปียกแฉะหรือชื้นแฉะอยู่นะครับเราก็ไม่ต้องไปรดน้ำเขานะครับก็ทิ้งเขาไว้ลืมๆนะครับเขาก็จะสามารถอยู่ได้นะครับ สำหรับเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับ สำหรับฟอร์มของเขานะครับเวลาเขางอกรากแล้วนะครับเวลาเขางอกรากแล้วเขา ติดรากแล้วเขา รู้สึกว่าเขารอดแล้วนะครับเขาก็จะมีการแตกแพ็คออกนะครับซึ่งลำต้นของเขานี่แหละคือแพ็คนะครับบางคนเขาก็จะเรียกว่า ใบนะครับแต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่ใบนะครับในส่วนที่เป็นเหมือนลักษณะใบนี่เขาไม่ใช่ใบนะครับเขาเรียกว่าแพ็คนะครับในตระกูลของโอพันเทีย ทุกสายพันธุ์เราจะเรียกว่าแพ็คนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เรียกใบนะครับเนื่องจากแพ็คของเขาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของลำต้นนะครับถ้าเกิดว่าเขาเจริญเติบโตปุ๊บเนี่ย รากงอกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาเขาแตกเขาก็จะแตกแพ็คออกข้างๆนะครับสำหรับฟอร์มของเขาก็จะเป็นฟอร์มกอฟอร์มเป็นออกเป็นพุ่มนะครับลำต้นของเขาก็จะตั้งตรงขึ้นบนฟ้านะครับทุกคนเขาก็จะแตกแพ็คออก ซ้ายขวาเพื่อที่จะดูความสมดุลของลำต้นของเขานะครับแล้วก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับที่น่าปลูกแล้วก็น่าเลี้ยงมากๆนะครับสำหรับโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับทุกคนเขามีดอกด้วยนะครับดอกของเขาก็จะเป็นสีเหลืองนะครับสำหรับในการขยายพันธุ์ก็เช่นเดียวกันนะครับเราสามารถขยายพันธุ์โดยการตัดปักชำแพ็คของเขาแล้วก็สามารถที่จะขยายพันธุ์ทางการเพาะเมล็ดนะครับเนื่องจากเขามีดอกนะครับดอกของเขานี่จะเป็นสีเหลืองถ้าเกิดว่าดอกของเขามีการผสมเกสรได้อย่างเต็มที่เขาก็จะออกมาเป็นผลเป็นฝักนะครับเราก็สามารถที่จะเอาเมล็ดของเขาเนี่ยไปปักชำได้นะครับสำหรับเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนี้นะครับ วันนี้นะครับทุกคนก็ได้มารู้จักแล้วนะครับสำหรับเจ้าโอพันเทียทูน่าหนามทองนะครับวันนี้นะครับก็ฝากอีกหนึ่งต้นนะครับเป็น ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าปลูกเลี้ยงอยู่ที่บ้านนะครับ ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ พิจารณาแล้วก็อยากที่จะให้มีปลูกที่บ้านนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนเมื่อดูคลิปนี้แล้วก็ช่วย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับสามารถที่จะคอมเมนต์ได้นะครับว่า คลิปในวันนี้นะครับ มีประโยชน์มากน้อยขนาดไหน หรืออยากจะสอบถามเรื่องอะไรเกี่ยวกับต้นไม้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ไปกด follow page นะครับ ซึ่งอาร์ตก็มีเพจอาร์ตคนรักต้นไม้นะครับ ในเพจนั้นก็อาจจะมีสาระดีๆที่นอกเหนือจากคลิป นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ชมคลิปอย่างมีความสุขแล้วก็สนุกกับการปลูกต้นไม้นะครับ บ๊ายบายครับ